เอาแล้ว น้องเวฟ คู่รักต่างวัย โพสต์ชวนลุ้น เชื่อรักใหม่ไปได้ไกลกว่าเดิม กลับเข้าสู่โหมดคลั่งรักอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ สำหรับคนดังในโลกออนไลน์อย่างน้องเวฟ หรือน้องเวฟ คู่รักต่างวัย พอหลังจากที่ประกาศจบความสัมพันธ์กับพี่พร ก็ได้เปิดตัวรักครั้งใหม่แถมยังโชว์หวานกันรัวๆ พร้อมกับติดแฮชแท็กใหม่อย่างเวฟกับเล็ก ซึ่งช่วงนี้ก็ได้แชร์ข่าวเรื่องราวความน่ายินดีของคนบันเทิงรัวๆ แถมยังโพสต์ชวนลุ้นว่าเดี๋ยวก็แต่งเลยเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก็แต่งเลย สินสอดทองมั่นให้ผู้จัดการจัดให้ ต่อไปคิวเรา ยินดีด้วยครับคุณพ่อ ผมเชื่อว่ารักครั้งนี้มันต้องไปได้ไกลกว่าที่ผ่านมาแน่นอน งานนี้ก็ประกาศออกสื่อเองเลยว่ารักครั้งนี้มันต้องไปได้ไกลกว่าที่ผ่านมาแน่นอน ส่วนจะไกลจนถึงขั้นแต่งงานเลยไหม ก็ต้องรอติดตามกัน